ก็สวัสดีครับ วันนี้ก่อนที่เราจะไป ผมได้เตรียม เอ็ม เอฟ เอส ยู ไว้แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปยุ่งกับ เอ็ม เอฟ เอส ยู ที่แผงโซลาร์พาเนลตรงนั้นนะครับ เราก็ต้อง ไปดู Apiary ของเราก่อนนะครับ ซึ่งเราจะเอาผึ้งมาใส่นะครับ แต่ว่าเรื่องที่สำคัญกว่าคือพีชนะครับ เราได้พีชมั่งหรือเปล่า เครื่องจักรก็ยังทำงานอยู่นะครับ พีชก็ได้มา เป็นสแต็กอีกแล้ว ในนี้ก็ยังเหลือนะครับ ในนี้ก็ยังเหลือเยอะครับ โอเคยังเหลือทั้งนั้นนะครับ ก็โตแล้วนะครับหนึ่งต้น ถ้าเรา เอาโบนมิลมาเนี่ย มีวิธีทำโบนหรือเปล่านะครับ ไม่มั่นใจ โบนมิลโห สครับบ็อกทำมาจากสครับ โอ้ ยากครับ โอเค แล้วก็รอโตก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา น้ำก็ เต็มแท้งแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะยิงอันนั้นได้หรือเปล่า โอเคครับ ยิงได้ ปลอดภัยนะครับ อุ๊บ เจ้าพวกนี้มันยัง อันนี้หมดแล้วเหรอ เออ เราก็มีนี่ ให้มันไปเลย อันนี้น้อยนะครับ ให้สัก สิบสอง เอาไปเลยนะครับ อันนี้เต็มแล้วยังครับ ยังไม่เต็ม เราก็จะ ไปผสมพันธุ์ผึ้งนะครับตอนนี้ อืม ไว้ในอภัยรีนี้นะครับ ก็โตแต่ต้นตรงกลางนะครับ ต้นอื่นยังไม่โต บางทีเราอาจจะใช้โบนมิลนะครับ ถ้ามี เอ่อ มีสี่รัง มีโดปรินเซส เอา water drone มาสักสองตัว แล้วก็เอาเป็นหลายๆพันหน่อยนะครับ แล้วก็มี Valiant Princess Meadow Drone อะ Tropical Drone ดีกว่า แล้วก็ Marshy Princess กับ เนี่ย แล้วก็เอานี่ กับนี่จับคู่ไว้ครับ จับคู่ไว้ อ่ะ แล้วก็ Meadow Drone กับ Water แล้วก็ Water กับ Marble โอเค ได้แล้วก็ไปอภัยรีกันเลย แล้วก็โตแล้วครับต้นที่สอง อุ๊บ เฟรม เฟรม ไปเอาเฟรม ก็ เรียบร้อยครับ นับก่อนนะครับ ห้า โอเคครับ ครบ ก็หลังจากได้เฟรมมาแล้วนะครับ เราก็เอาไป ใส่ให้ผึ้งนะครับ อ่า ต่อไปก็อันนี้นะครับ ก็ใส่เฟรม แล้วก็เอาอันนี้นะ Marble Princess กับ Water Drone ต่อไปก็อันนี้ อ่า Marshy Princess กับ Meadows Drone นะครับ ก็ทำอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้น้ำผึ้งมาในที่สุด แล้วตอนพอเราได้น้ำผึ้งมาแล้วนะครับ เอ่อ เราก็ต้อง มีสิ่งที่เรียกว่า อืม แป๊บหนึ่งครับ คิดอยู่ อะไรรี่ๆสักอย่าง ขอ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ อยู่ไหนอะ อืม งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บนะครับ โอเคครับ เข้าใจแล้วครับ ผมคิดว่า ต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า centrifuge นะครับ con centrifuge หาคำว่า fuge ดีกว่า ไม่มั่นใจว่า contri หรือเปล่า อ๋อ centrifuge นะครับ เอ่อ วิธีการคราฟ ใช้ Sturdy Casing Copper Glass โอเคครับ เรามีทุกอย่าง บางคนมองว่า อุ้ย Sturdy Casing ยากจังเลย ไม่ยากครับ เดี๋ยวทำให้ดูง่ายนิดเดียว Sturdy Casing ถ้าเออขออภัยกับ part ที่แล้วนะครับ สองเรื่อง เรื่องแรกคือมัน lag นะครับ เรื่องที่สองก็คือว่าผมไปบอกว่า part ก่อนหน้านั้นนะคือ part สองอะยาวหนึ่งชั่วโมง จริงๆมาแค่สี่สิบแปดนาทีนะครับ ขอโทษนะครับ อุ๊ปส์ อุ้ย เยอะเกินแล้ว ก็แล้วก็ glass สองอัน glass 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 อยู่นี่ครับ จริงๆนะครับใน Tekkit นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมเชี่ยวชาญที่สุดนะครับ ก็มีสิ่งที่เรียกว่า flying rings นะครับ ถ้าเราเอามาไว้ในช่องเอ่อนี้นะครับ สักช่องหนึ่งนะครับ เราก็จะบินได้เหมือนอยู่ใน Creative Mode นะครับ หรือโหมดสร้างสรรค์นั่นเอง ก็ดีนะครับ นี่นะครับ การทำ Sturdy Casing แค่นี้ครับ มันคือไม่ใช่ Sturdy ครับ Sturdy เออ มันคือ Sturdy Casing โอเคครับ ผมเพิ่งนึกได้ว่าผมยังไม่ได้เอาเจ้าเฟรมนี้ไปใส่ในอันสุดท้ายเลยนะครับ คืออันนี้แน่เลย ใส่แล้วอันเนี้ยยังไม่ใส่ เอ่อ แล้วก็เอา Centrifuge นี้มานะครับ สิ่งต่อไปที่เราต้องมีคือ อันนี้ใส่ไว้ก่อน Squeezer ครับ คืออันนี้ Squeezer โอเคครับ ทำเหมือนเดิมครับ เปลี่ยนแค่ Copper เป็น Tin นะครับ เราทำได้ครับ ง่ายๆ ก็คราฟอย่างนี้นะครับ เอา Sturdy Casing ก่อนนะแล้วก็ tin นะครับตรงนี้ glass squeezer ครับ โอเค สิ่งแรกที่เราต้องวางนะครับ ผมจะวางไว้ตรงนี้คือ เอ่อ จะวางเจ้า centrifuge ก่อนนะครับ centrifuge แล้วก็วาง squeezer ตรง นี้นะครับ แล้วเราก็ลงไปข้างล่าง ถ้า Redstone Energy Cell ได้พลังงานเต็มแล้วนะครับ ผมก็จะ ตัดอันนี้ออกครับ ตัดพวก ที่ทำงานอยู่ข้างล่างนะครับ ตัด lever ออก ไม่ใช่ตัดสิ เอาออก ให้ปิดนะครับ ก็ยังไม่เต็ม เอาพุทดีปรับเป็น ยี่สิบ ก็ได้นะครับ เรายังไม่เปิด ก็ต้องขุดบล็อกที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ต้องดูนะครับว่าเป็นบล็อกไหน ก็ถัดจาก Induction Smelter มาหนึ่งบล็อก อันนี้คือ Induction Smelter นะครับ อันนี้ แล้วก็ถัดมาหนึ่งบล็อกก็จะกลายเป็น อันนี้ แล้วก็เป็นอันนี้อีกทีหนึ่ง ก็นี่นะครับ ก็เราก็ไปเอาสายไฟมา โอเคครับ ก็ต่อเสร็จแล้วนะครับ อ่า คราวนี้ผมก็จะตัดสินใจแล้วครับ ผมจะเอา พีชนะครับ มา ใส่ในนี้ให้หมดเลยครับ ก็ ไปเอามาสักไม่หมดสิ สักห้าสแต็กก็พอผมว่า อืม สักสี่สแต็กครับ กลัวมันล้นน่ะ เอามาสักแค่นี้พอสามสแต็ก กลัวล้นนะครับ ต้นไม้ก็โตแค่สองต้นอยู่นะครับตอนนี้ ก็คัดหน่อยนะครับ โอเคครับ ขอโทษครับ มีคนโทรมานะครับ ก็ ไม่มีอะไรครับ เบิร์ชวูด เอ้ย เอาไว้ในนี้ดีกว่าครับ เบิร์ชวูด เพราะมันก็มีอยู่บ้างแล้วครับ นั่นน่ะ โอเค ฝนตก ไม่จริง ไม่เป็นไรครับ มันไม่ได้ทำลายเครื่องจักรเรานะครับ ฝนตก เอ่อ เราต้องใส่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอาฮันนี่คอมนะครับ ใส่ในนี้ ซึ่งเราได้จากผึ้ง จากนั้นมาในนี้ก็จะได้เป็น Honey Drop หรือเปล่า อ๋อ ต้องเอา Honey Comb ใส่ในนี้นะครับ แล้วก็จะกลายเป็น Honey Drop เอา Honey Drop มาใส่ในนี้ก็น่าจะกลายเป็น Honey อ่า แล้วตามที่ผมเข้าใจนะครับ คิด แล้วก็คิดว่านะครับ ผมไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว อันนี้ Honey Comb ได้อันเดียวอยู่เลย อันอื่นล่ะ โอ๊บ ชูก้า ได้ไปยังไงเนี่ย ชูก้า โอ้โห อันนี้ได้สามอันแล้วครับ Honeycomb ยังไม่ได้เลยครับ ได้อันเดียว โอเค เอ่อ ที่ผมจะทำต่อไปก็คือ Apiarist Chest นะครับ ก็ ทำไม่ยากนะครับ ผมคิดว่า อืม ใช้ Honeycomb ได้ครับ มันเปลือง Honeycomb หรือเปล่าเนี่ย มันไว้เก็บผึ้งกับเก็บอะไรพวกนี้โดยเฉพาะนะ ผมคิดว่า ผมจะใช้เป็น เก็บไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เราไม่ค่อยมีนะครับ Honeycomb อันนี้ยังไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปเลยครับ อันนี้ใส่น้ำเรียบร้อยครับ เวลาสมมุติเราอยากได้น้ำเนี่ยครับ ปึ๊บ ได้แล้วครับน้ำ ก็ ตอนนี้เราก็รอ Honeycomb ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเรายังไม่มีอะไรทำ รอ Honeycomb เออ มีสิครับ ไปเปลี่ยน M ตรงนั้นให้เป็น เอ็ม เอฟ เอส ยู ด้วยนะครับ แล้วก็เลื่อน เอ็ม เอฟ อี ไว้ทีหลัง ก็ ต้องตัดสายพวกนี้ก่อนนะครับ ตัดสายทองคำพวกนี้ก่อน คราวนี้ เอ็ม เอฟ อี ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่สนครับ ยิงได้ไหม กลัว ยิง จิ้ว นั่นไง พังเลย เอ่อ เดี๋ยวครับไปก็ได้ เอ็ม เอฟ อี ไม่ได้ยิงเลย พังเลย เอ็ม เอฟ อี ก็วิธีคราฟก็คือ Machine Block Energy Crystal สี่เม็ดก็ แปด สี่ สาม สอง โอเค ขอโทษนะครับ ผมเห็นว่า มัน ยังไงอะ นึกว่าจะยิงได้อะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ แค่นี้ครบ ต่อไป ต้องใช้อะไรอีกอะ เอ่อ มีครับ ของพวกนี้มีอยู่แล้ว Go Cable times two นะครับ คูณ คูณสองด้วย เอ้า มีอยู่แล้วดิ ใส่กับเข้าไปแล้วเอามาสี่อัน ก็ไปเลยครับ ก็ได้มาแล้ว เอ็ม เอฟ อี ผมรู้สึกว่าครั้งแรกผมก็ครับในคลิปเลยใช่ไหม อืม ถ้าจะไม่ผิด เราต้องวาง เอ็ม เอฟ เอส ยู ก่อนนะครับ มันก็น่าจะอยู่ในนี้ครับ ไม่ไปไหน วิธีการวางก็คือวาง แบบนี้ อ่าฮะ แล้วก็ ใช้ Glass Fiber Cable ต่อไปถึง เอ็ม เอฟ อี แล้วก็ใช้ Go ต่อไปเรื่อยๆ โอ้โห ทำไมพาร์ทนี้ก็เริ่มแหลกแล้วล่ะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ เอ่อ เจ้านี่ คงจะใช้ไม่เยอะ ว่างๆก็ต้องมาคราฟเพิ่มแล้วนะครับ เจ้าพวกนี้เนี่ย อ่า ตรงนู้น เฮ้ย ดอกไม้ มีดอกไม้สวยๆมาขึ้นตรงนี้ด้วย เอาครับ ขุดดอกเหลืองนี้ออก แล้วก็วางเข้าไปแทนเลย สวยมากครับ <laughs> สวยกว่าดอกเหลืองอะเอา แล้วก็ เอ็ม เอฟ อี เลย ระเบิด เราต้องมี เอช วี Transformer นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด เอ่อ โอเค แล้วผมก็ต้อง craft เอ็ม เอฟ อี ใหม่ แล้วก็ เอ็ม วี Transformer ก็อยู่ในนี้นะครับ เอ็ม วี Transformer คือ เออ เอช วี Transformer ก็ ต่อไปก็เป็น นี่เลย ไม่คิดว่าจะต่อถูกแล้วเนี่ย Range อุ้ยอุ้ยแหลกครับแหลก Range เราอยู่ใน two ผิดกล่อง two คืออันนี้ อืม ไม่อยู่ Range อ้อ อยู่นี่ไง Range อยู่ในนี้เลย Range โอเค อันนี้น่าจะถูก แล้วก็หวังว่ามันไม่ตู้มนะ ก็ยังตู้มอยู่ดี เดี๋ยวขอคัดแป๊บ โอเคครับ สรุปว่าต้องมี เอช วี Transformer แล้วก็ เอ็ม วี Transformer ก่อนที่จะเป็น เอ็ม เอฟ อี นะครับ ก็ได้แล้วครับ ไม่เป็นไร ทอชนี้ขวางทาง ก็มาเลยครับ นี่ครับ ได้แล้ว อันนี้ก็ไม่ได้ใช้นะ ตั้งไว้ก่อน เผื่อได้ใช้ครับ เอ็ม เอฟ อี ก็เต็มเร็วมากครับ ก็ เอ็ม เอฟ เอส ยู ก็ต้องจ่ายพลังงานให้ เอ็ม เอฟ อี ไปก่อนนะตอนนี้ แล้วพอ เอ็ม เอฟ อี เต็มแล้ว เขาก็จะเริ่มเก็บเอง ซึ่งน่าจะเต็มแล้ว ยังครับ เราก็ไม่ต้องสนใจเรื่องของพวกเขามากครับ เรามาสนใจว่าเมื่อไหร่พืชต้นรอง เอ้ย ต้นสุดท้าย จะโตนะครับ เป็นต้นโอ๊กต้นสุดท้าย อืม ผึ้งเป็นยังไงมั่งเนี่ย โอ้ อันนี้ได้สามอันแล้วเก่งมาก และอันนี้ล่ะ มันไม่ต้องดูหรอกอันนั้นเขาได้สักสองอัน อืม อันนี้ได้สี่อันแล้วครับ แล้วก็ได้ชูก้าไปด้วย โอ้ อันนี้ได้แปด โอ้โห สุดยอดเลย โอ้ ไม่ได้สักอันเลยอะ เออ ทำไมอะ ทำไมไม่ได้สักอันเลย มันโดนบังท้องฟ้าเหรอ ไม่นี่ เออ ทำไมไม่ได้สักอันเนาะ อืม แสดงว่าผึ้ง ผึ้งพันธุ์นั้นคุณภาพไม่ดีครับ อืม คราวนี้พอเราทำไฟฟ้าเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะ อ่า คิด ผมคิดว่านะ ผมจะ เปลี่ยนเจ้าฮันนี่เนี่ย ต่อไปเนี่ย จะเปลี่ยนฮันนี่ให้เป็น Biomass แล้วก็จะเปลี่ยนให้เป็น Biofuel อ่ะ ซึ่งการจะทำอย่างนั้นได้ มันต้องใช้เครื่องจักรสองชนิดนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ ถ้าเห็นก็นึกภาพออกนะครับ แต่ว่า <coughs> อยู่ในของ Forestry นะครับ เออ เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ <coughs> ผมจะมาต่อ ท่อก่อนนะครับ พอต่อเสร็จ ก็จะจบ part เลยครับ อืม ใช้ ของที่เราคุ้นเคยนะครับ คือ Wooden Transport Pipe กลัวไม่พอครับ ก็ เดี๋ยวต่อท่อเสร็จนะครับ ผมก็จะ จบ part นี้เลยนะครับ ซึ่ง part นี้เป็น เอ่อ part ที่สี่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะหาบันไดมาวางตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ นี่นะครับ เราก็ต่อ โอ้โห บันไดอะไรสวยขนาดนี้เนี่ย ไฟสีเหลืองก็ขอย้ายก่อนนะครับ ก็ต่อท่อออกมาทางข้างๆแบบนี้ แล้ว โอ้โห ลืมไปได้ไง อัตตักชิเกต แล้วก็ต้อง ใส่ใน แท็กไหนดีอะ ใส่แท็กนี้แล้วกัน โห ไม่พอจริงๆด้วย เราเอามาตามเพดานนะ จะได้ไม่รก โอเค ไม่พอ โอเคครับ จากที่ผมได้ดูเมื่อกี้ต้นไม้ต้นสุดท้ายก็โตแล้วนะครับ อืม เดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างรวดเร็วนะครับว่านี่คืออะไร ก็หลังจากที่นะครับ เครื่อง squeezer ครับ อุ้ยเอามาผิดชนิด บ้าจริง เครื่อง squeezer ครับ ได้ทำการเปลี่ยน honeydew นะครับ ให้กลายเป็น อ่า honey ครับ คือน้ำผึ้งเรียบร้อยแล้ว เรามันก็จะต่อมาทางท่อแล้วนะครับ ลงไปอยู่ในแท้ง เราก็จะได้น้ำผึ้งสะสมในแท้งนั้นนะครับ เอ่อ อักตักชิเกต อักตักชิเกต ก็อันนี้ อ่า เราก็จะได้น้ำผึ้งสะสมในแท้งนั้น ส่วนน้ำผึ้งที่ในแท้งนั้นนะครับ ผมก็จะเอาต่อมันออกมาอีกนะครับ ออกไปทำเป็น biomass แล้วก็ทำเป็น biofuel ในที่สุด เออ อันนั้นอนาคตนะครับ อย่าเพิ่งไปพูดนะครับ เดี๋ยวเผื่อทำไม่ได้ขึ้นมาแย่ครับ จริงๆมันก็ทำได้นะครับ แต่มันยากครับ ผมก็จะลองทำดูนะครับ ผมก็พอมีความรู้อยู่บ้างนะครับ เรื่องแบบนี้ เรื่องน้ำผึ้งอะไรเนี่ย อืม เรียก โอ้ ทำไมไม่เข้าอ่ะ อ๋อ แป๊บนะครับ โอเคครับ สรุปว่าผมเอามาผิดท่อนะครับ มันต้องเป็นนี่ครับ waterproof pipe นะครับ เป็นอย่างนี้ แล้วก็จัดการนะครับ นี่ครับ ต้องเป็นพวก อันนี้ transport ไม่ใช่ครับ ต้องเป็น cobblestone waterproof pipe นะครับ เดี๋ยวผมต่อเข้านี้เสร็จนะครับ ก็จะจบตอนเลยนะครับ ก็จะเรียกเพดานมานะครับ เดี๋ยวโอเคครับ ก็ต่อเข้าไปได้แล้วนะครับ ก็ขอจบ part ที่ สี่ ไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณ